สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้ง และใช้งานกล่อง Plug-in Siemens SIMATIC IoT 2040 บน CiRA CORE เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเนื่องจากเราจะใช้งาน IoT 2040 โดยเชื่อมต่อผ่านพอร์ต Ethernet ซึ่งค่าเริ่มต้นของตัวอุปกรณ์ใช้ IP address อยู่ที่ 192.168.200.1 ดังนั้นเราจะต้องตั้งค่า IP address ของ PC ที่เราใช้ให้อยู่ในวงเครือข่ายเดียวกันก่อน เราก็ไปที่ Edit Connection แล้วก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็น Ethernet Create แล้วก็เลือก Device IPv4 Setting อันนี้เป็นแบบ Manual แล้วก็ add IP address ของตัว PC นะครับ ก็จะลงท้ายด้วยจุด2 Net mask ลงท้ายด้วย0นะครับ เพื่อให้อยู่ในวงแลนเดียวกัน Gateway ก็คือตัว IP address ของ IoT 2040 นะครับ จากนั้นก็ใส่ DNS server แล้วก็กด save แล้วก็ไปเลือกให้ทำการ connect นะครับ ต่อมาเราก็มาทำการ flash SD card ของ IoT 2040 โดยผมจะใช้โปรแกรม Balena Etcher ในการ flash นะครับ เราก็ทำการรันโปรแกรมนะครับ แล้วก็ไปเลือกไฟล์ image นะครับ ซึ่งอันนี้ผมได้โหลดมาไว้แล้วเวอร์ชัน2.6.1 แล้วก็เลือก SD card ที่จะแฟลชนะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น 64 GB แล้วก็ทำการแฟลชครับ อันนี้ก็จะใส่ password นะครับ ก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็เอาการ์ดมาใส่ให้มันนะครับ โดยที่ตอนนี้เราจะยังไม่จ่ายไฟเพื่อป้องกันการช็อตนะครับ ก็เอา SD card ใส่ลงในร่องนะครับ ให้ถูกทิศทาง จากนั้นก็ทำการล็อก เสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ต่อจากนั้นเราก็ทำการจ่ายไฟนะครับ ก็จะเห็นว่ามี LED สถานะขึ้นครับ เราก็จะดูว่า LED ที่เขียนว่า SD ครับ จะกระพริบอยู่พักหนึ่ง แสดงว่ามันกำลังบูตอยู่นะครับ เราก็รอจนกระทั่งมันหยุดนิ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมสังเกตว่าใช้เวลาประมาณ 1 นาทีครับ จากนั้นเราก็ทำการรีโมทจาก PC นะครับ เข้าไปที่เครื่อง IoT 2040 ก็เป็น IP address ของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ เราก็ทำการลบของเก่าออกก่อน โดยการ Copy นะครับ แล้วก็ run มันก็จะ remove ออกไป จากนั้นก็ลองรีโมทเข้าไปอีกรอบนะครับ พิมพ์ว่า yes ก็ขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ ลอง ls ดูก็จะพบว่าไม่มีไฟล์อะไรอยู่ใน directory root เลยนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการ copy ไฟล์ที่ชื่อว่า IoT 2040 นะครับ เอาไปไว้ที่ตัวอุปกรณ์ครับ ซึ่งในที่นี้ผมเก็บไฟล์นี้ไว้ที่โฟลเดอร์ Downloads ของ PC ก็จะ Copy ไปนะครับ ด้วยคำสั่ง scp แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์บนเครื่อง PC นะครับ แล้วก็ปลายทางนะครับ ก็คือ IP address ของตัว IoT 2040 ครับ อันนี้ก็คือ Copy เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในตัวอุปกรณ์ ก็จะพบว่าไฟล์ก็มาอยู่ในตัวอุปกรณ์แล้วจริงๆ และก่อนที่เราจะใช้งานโปรแกรม IoT 2040 ที่เราเพิ่ง Copy ไปเมื่อกี้ได้นะครับ เราก็ต้องทำการติดตั้ง Library นะครับ ชื่อว่า libmodbus ก่อน ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมก็ Copy มาไว้ที่โฟลเดอร์ Downloads ของเครื่อง PC ก่อนนะครับ แล้วเราก็ copy ตัว libmodbus นะครับลงไปที่อุปกรณ์นะครับ ด้วยคำสั่ง scp เหมือนเดิม แต่ว่าก็เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น libmodbus แทน แบบนี้ก็ copy สำเร็จนะครับ พอเรามา ls ดูนะครับ ก็จะพบว่าไฟล์ก็จะมาอยู่บนตัวอุปกรณ์แล้ว เราก็ทำการแตกไฟล์ที่เรา copy มานะครับ ด้วยคำสั่ง tar นะครับ พอลอง ls ดูก็จะได้โฟลเดอร์ libmodbus เพิ่มขึ้นมา เราก็ cd change directory เข้าไปนะครับที่โฟลเดอร์นั้น แล้วก็พิมพ์คำสั่ง config ก็จะใช้เวลาอยู่สักพักใหญ่ ๆ เลยครับ จากนั้นนะครับถ้าสำเร็จก็จะขึ้นดังรูป เราก็ทำการ make ต่อนะครับ ก็จะใช้เวลาอีกพอสมควร แล้วก็ทำการ make install ต่อ ก็จะเป็นการติดตั้ง library จริง ๆ แล้ว อันนี้ก็คือเป็นการติดตั้ง library libmodbus สำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการลองรันไฟล์ IoT 2040 นะครับ ที่เรา copy ไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเราต้องเปลี่ยน directory นะครับ กลับไปที่ไฟล์อยู่ก่อน แล้วก็ทำการเรียกไฟล์นะครับ ซึ่งถ้าขึ้นข้อความแบบนี้ก็คือสามารถใช้ได้นะครับ เป็นปกติ แต่ถึงแม้โปรแกรมจะใช้ได้แล้วนะครับ มันก็จะมีปัญหาอยู่ว่าทุกครั้งที่เราปิดเครื่องแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่เนี่ย โปรแกรมก็จะไม่ทำงาน แล้วเราก็จะต้องรีโมทเข้ามาคอยรันอย่างนี้ทุกครั้งนะครับ ดังนั้นเราก็ควรที่จะทำให้มันสามารถรันได้อย่างอัตโนมัตินะครับ ทุกครั้งที่เราเปิดเครื่อง หรือเราเรียกว่าเป็นการ auto start นะครับ ซึ่งเราก็ทำได้โดยเข้าไปใน directory นี้นะครับ จากนั้นก็ใช้โปรแกรม Nano นะครับ สร้างไฟล์ที่ชื่อว่า autostart.sh แล้วก็ทำการสร้าง bash script ขึ้นมา เพื่อเรียกใช้งานตัวไฟล์ IoT 2040 ที่เรา copy มาวางไว้ เสร็จแล้วก็กด Ctrl X เพื่อ exit นะครับ แล้วก็กด Y yes แล้วก็ Enter เพื่อยืนยันไฟล์ name ชื่อนี้ แล้วก็ใช้คำสั่ง chmod นะครับ เพื่อทำให้ไฟล์นี้มัน execute ได้ แล้วก็ทำการอัปเดต เพื่อให้ไฟล์นี้ถูกรันทุกครั้งเมื่อเราทำการเปิดตัวอุปกรณ์ แล้วก็ทำการ reboot นะครับ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของ PC นะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการจะใช้ plugin IoT 2040 บนโปรแกรม CiRA CORE เนี่ย เราก็ต้องมีไฟล์ library นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่า CiRA CORE Plugins และไฟล์ library ชื่อว่า libsiemens.so นะครับ อันนี้ผมก็ได้สร้างตัวอย่างเพื่อสาธิตการใช้งาน plugin IoT 2040 ขึ้นมานะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ลง library แล้วนะครับ ในกล่องนี้นะครับ เราก็มาจากแท็บดังกล่าวนะครับ ลากลงมาได้ แล้วก็ผมก็จะพาไปดูนะครับว่าในกล่องแต่ละกล่องเนี่ยมี setting อย่างไรบ้าง อันนี้ก็เป็น LED สีเขียวนะครับ ที่ต่อมาจาก Digital Output ของ IoT 2040 ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น LED สีเหลืองครับ ต่อมาจาก Digital Output DQ1 แล้วข้างบนนี้นะครับก็จะต่อเข้ากับ Digital Input โดยกำหนดให้เป็น LED แสดงสีน้ำเงินนะครับ อันใกล้ๆกันนี้ก็จะเป็น Digital Input 1 โค้ดก็จะเปลี่ยนจาก DI0 เป็น DI1 แล้วก็เราก็ใส่ให้ครบทุก Channel นะครับ ตั้งแต่ Digital Input 0 ถึง 4 อันถัดไปนี้ก็เป็นกล่องครับ ซึ่งแสดง Label จาก Analog Input นะครับ อันนี้ก็เป็น U0 อันนี้ก็เป็น I1 นะครับ ซึ่งเป็นการวัดกระแส อันนี้เป็น U1 วัดแรงดัน อันนี้ก็เป็น I1 ซึ่งวัดกระแสไฟฟ้าครับ ต่อมาก็เป็นกล่อง JavaScript ซึ่งเราได้กำหนดค่าตัวแปรให้เพื่อเป็น Input ของกล่อง และที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือกล่อง IoT 2040 นั่นเอง ซึ่งก็จะมี Dialog ครับ ให้เราสามารถดูค่า Output Input ต่างๆได้ ตอนนี้เราก็ลองมากด Run กันก่อนเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าต่างๆเนี่ยเป็น undefined หมด เพราะว่าเรายังไม่ได้ connect เข้าไปนะครับ แล้วก็เรามากด connect เข้าไป ค่าต่างๆก็จะถูกอ่านมาจากตัวอุปกรณ์นะครับ แล้วเมื่อเราลองกดสวิตช์ครับ ก็จะเห็นว่าค่า Digital Input ที่เราเชื่อมต่อกับสวิตช์ไว้เนี่ย LED บน CiRA CORE ก็จะแสดงเป็นสีน้ำเงิน ตามปุ่มที่เรากดครับ ต่อมาเราก็มาลองเล่นตัว Digital Output นะครับ เปลี่ยนค่า DQ0 เป็น 1 ไฟที่ Pilot Lamp สีเขียวก็จะติดขึ้นมา แล้วลองมาเซตค่าแบบเดียวกันที่ DQ1 Pilot Lamp สีเหลืองก็จะติดขึ้นมาเช่นเดียวกัน และถ้าเซตเป็น 0 ก็ Pilot Lamp ก็จะดับนะครับ ต่อมาก็มาลองเล่นที่กล่อง JavaScript นะครับ ที่เรากำหนดค่าให้กับตัวแปรไว้ตอนเริ่มต้น มาดูว่าเราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง ก่อนอื่นเราก็มากำหนดค่าตัวแปรนะครับให้ตรงกัน ในที่นี้ก็เป็น A กับ B ไฟก็จะติดตามที่เราตั้งค่าไว้ให้กับตัวแปร แล้วเราก็มาลองเปลี่ยนค่าตัวแปรนะครับ จาก 1 เป็น 0 ก็จะเห็นว่าไฟดับลง มาลองแบบเดียวกันกับตัวแปร B ก็จะได้ผลลัพธ์เหมือนกัน แล้วก็ลองเปลี่ยนค่ากลับไปเป็น 1 เหมือนเดิมนะครับ ไฟก็จะสว่างขึ้นมา และคราวนี้เรามาลองใส่ชื่อตัวแปรที่ไม่มีอยู่ใน payload ครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมลองใส่ว่าเป็น C สังเกตว่าตัวหนังสือจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ ก็จะสังเกตว่า status ก็จะไม่เปลี่ยนตามนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันคือค่าอะไร คราวนี้ผมลองพิมพ์ไปมั่วๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมคือตัวหนังสือเป็นสีแดง แล้วก็ status ก็จะไม่เปลี่ยน หรือแม้กระทั่งว่าผมพิมพ์ว่าเป็น 01 หรือว่า 000 ก็จะเป็นสีแดงครับ ซึ่งถ้าเราต้องการให้เป็นค่าที่ถูกต้องเนี่ย ก็จะต้องเป็นค่า 1 0 หรือตัวแปรที่มีอยู่ใน payload เท่านั้น